Aztec หนึ่งหกแปดแปด เว็บสล็อตสาวถ้ำเว็บสล็อตส่งตรงจากค่าย พี จี สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำ ขั้นตอนการสมัครก็ทำได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ Aztec หนึ่งหกแปดแปด แล้วเลือกเมนูสมัครสมาชิก สอง กรอกชื่อและนามสกุล สาม กรอกเบอร์มือถือ กดยืนยัน ชื่อและนามสกุล กดต่อไป สี่ เลือกธนาคาร และกรอกเลขบัญชีธนาคาร ห้า เลือกช่องทางการสมัคร หก ใส่ ไอ ดี ไลน์ เพื่อรับข่าวสารโปรโมชั่นมากมาย ในกรณีนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เจ็ด กดยืนยันว่าเราอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไป กดสมัครสมาชิก อย่าลืมจด password ไว้ด้วยนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพียงเท่านี้คุณก็ได้เป็นสมาชิกสุด วี ไอ พี ของ Aztec หนึ่งหกแปดแปด เว็บชั้นนำอันดับหนึ่งในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ สนใจสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดเทค หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม